ผลการผลิตอ้อยและน้ำตาล ปี 2563/64 ผลผลิตน้ำตาลต่อกิโลกรัม ค่าเฉลี่ย ccs สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำผลการรายงานผลการผลิตอ้อยและน้ำตาลปี 2563/64 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 มกราคม 2564 จากโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศนะครับ ที่มีอ้อยเข้าหีบในช่วงวันที่ 13 และวันที่ 14 นะครับ รวมทั่วประเทศนะครับ 21,570,474 ตัน ค่าความหวานเฉลี่ย 12.08 ccs อ้อยสดเฉลี่ย 78.08% ผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ย 97.81 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับ ค่าความหวานมากกว่า 13 ccs จำนวนโรงงานน้ำตาล 10 แห่งนะครับ อ้อยสดมากกว่า 90% จำนวน 12 แห่ง ผลผลิตน้ำตาลมากกว่า 100 กิโลกรัมต่อตันอ้อยจำนวน 17 แห่ง หีบอ้อยมากกว่า 30,000 ตันต่อวันจำนวน 12 แห่ง หีบอ้อยต่ำกว่า 100,000 ตันจำนวน 6 แห่งนะครับ สำหรับวันที่ 13 และ 14 นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงระยะเวลาวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ ที่โรงงานน้ำตาลทั่วทั้งประเทศนะครับ มีอ้อยเข้าหีบรวมทั่วทั้งประเทศ 24,886,774 ตัน ค่าความหวานเฉลี่ย 12.17 ccs อ้อยสดเฉลี่ย 77.60% ผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ย 99.41 กิโลกรัมต่อตันอ้อย ค่าความหวานมากกว่า 13 ccs จำนวน 11 แห่ง อ้อยสดมากกว่า 80% จำนวน 27 แห่ง ผลผลิตน้ำตาลมากกว่า 100 กิโลกรัมต่อตันอ้อยจำนวน 21 แห่ง หีบอ้อยมากกว่า 30,000 ตันต่อวันจำนวน 12 แห่ง หีบอ้อยมากกว่า 1 ล้านตันจำนวน 6 แห่งนะครับ นี่คือผลการผลิตอ้อยและน้ำตาลประจำปี 2563/64 ที่โรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่ง ได้ทำการเปิดรับอ้อยเข้าสู่หีบและผลิตน้ำตาลมาแล้วนะครับ ก็เป็นระยะเวลา 1 เดือนแล้ว ณ ตอนนี้นะครับ ก็มีอ้อยเข้าหีบทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็ 24 ล้านตันนะครับ ข้าวความหวานก็ยังได้ผลงานดีนะครับ สร้างผลงานที่ดีสำหรับค่าความหวาน ค่า ccs เฉลี่ยนะครับ และการ ผลิตน้ำตาลผลผลิตของน้ำตาลต่อกิโลกรัมนะครับต่อตันอ้อยนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น ปริมาณที่ดีนะครับ เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ร่วมกัน รณรงค์ตัดอ้อยสดนะครับ ลดการเผาในปีนี้นะครับ จึงได้ผลงานที่ดีนะครับ มาสู่ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ กับการผลิตณปีนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ